สวัสดีค่ะมินาซังคอนิจิวะถึงเวลาของประโยคภาษาญี่ปุ่นที่เจอกันบ่อยๆแล้วนะคะ วันนี้มา EP ที่ 90 แล้วเนาะหลังๆมานี่เราจะเจอประโยคที่เซนเซมีการบ้านด้วยใช่ไหมมีน้องๆส่งการบ้านกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ถ้าเซนเซยังไม่ได้ตรวจก็ทักมาทวงได้นะคะเซนเซยังไม่ได้ตรวจเลยตรวจให้หน่อยนะเพราะมันเยอะมากจริงๆน้องๆน้องๆคนไหนที่เซนเซยังไม่ได้ตรวจการบ้านยังไม่ได้ตอบหนูก็ทักมาทวงได้นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเซนเซอาจมีเหตุฉุกเฉินตอนที่กำลังจะกดตอบอยู่ก็ได้นะจ๊ะ เด็กๆที่บ้านร้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปดูก่อนแล้วพอกลับมาก็หาไม่เจอแล้วนะ หรือว่าน้องคนไหนที่เซนเซยังไม่ได้เปิดอ่านเลยก็ทักมาบอกกันได้นะคะ เพราะว่ามีน้องส่งคำตอบแล้วก็ทักกันเข้ามาเยอะมากต้องขออภัยด้วยเซนเซตอบเองคนเดียวไม่มีแอดมินเนาะ อีกอย่างหนึ่งแก ถ้าเกิดว่าคำถามไหน หรือว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องด่วนนะ ส่งมาเป็นข้อความว่าตอบด่วนจ้าเซนเซแบบนี้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจเซนเซนะ เขียนเป็นข้อความสุดท้ายส่งมานะ เขียนคำถามไปแล้วว่าเซนเซ เสร็จแล้วหนูก็ส่งติ๊กเกอร์ไปขอบคุณล่วงหน้า แล้วเซนเซยังไม่ตอบอีก หนูก็ส่งสติกเกอร์เอ๊อย่างเงี้ย สติกเกอร์เครื่องหมาย question mark ว่าทำไมเซนเซยังไม่อ่าน หรือว่าส่งสติกเกอร์มาอีกทีนึง เป็นสติกเกอร์แบบแอบดูตรงประตูอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้ว่าแกส่งติ๊กเกอร์อะไรมาเซจะเดาว่าอ๋อเป็นติ๊กเกอร์ขอบคุณที่ส่งคลิปไปให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่ส่งสติกเกอร์มาเป็นข้อความสุดท้ายเนี่ยเซนเซอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้นะ อยากให้เซนเซอ่านแบบตอบด่วนๆเลยก็ส่งข้อความสุดท้ายมาเป็นคำว่าตอบด่วนจ้าเซนเซ มาดูประโยควันนี้ของเรานะ ประโยควันนี้ของเราเนี่ย เซนเซไม่ได้ขึ้นมาให้ เพราะว่ามีการบ้านอีกแล้วจะให้แต่งน้องๆบอกว่าเซนเซแบบนี้ก็ดีนะ หนูจะได้คิดเองด้วยนะคะเดคิเดบะประโยคที่ขึ้นต้นด้วยเดคิเดบะเจอบ่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาฝึกแต่งกัน มาดูก่อนนะคะว่าเดคิเดบะมาจากไหนนะ เดคิเดบะมาจากกริยาเดคิมัสที่หมายความว่าอะไรลูกเดคิมัสเรียนไปแล้ว หมายความว่าอะไรทำได้สามารถทำได้ใช่ปะเปลี่ยน เป็นรูปเลบะเงื่อนไขเดคิมัสเปลี่ยนเป็นรูปเงื่อนไขก็จะได้เป็นเดคิเดบะเงื่อนไขก็คือถ้าหากว่าสามารถทำได้คืออะไรอ่ะ คำนี้เป็นสำนวนที่เราจะใช้เกริ่นเวลาที่แบบเราจะพูดว่าถ้าเป็นไปได้ อันนี้ใช้บ่อย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำแบบนั้นแหละค่ะทำยังไง อันนี้ก็แล้วแต่บริบทเนาะเราก็ใช้ได้หลายเรื่องเลยแหละ พูดรวมๆเนาะเดคิเดบะโซชิไตเดสถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำแบบนั้นนะคะ เดคิเดบะมาจากโซชิมัสตัดมัสใส่ใต้เนาะโซชิไตเดคิเดบะโซชิไตประโยคนี้พูดบ่อยนะคะเดคิเดบะเซนเซนิไอไตเดสถ้าเป็นไปได้อยากจะพบกับเซนเซนะคะนะใครที่แบบหนูไม่อยากเจอเซนเซแล้ว <laughs> เปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนตรงเซนเซเป็นคนอื่นได้ไหมได้นะใครไม่อยากเจอเซนเซแต่อยากเจอคนอื่นก็เปลี่ยนเซนเซก็ได้นะเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ใส่นี่เดคิเดบะชาโจนิไอไตเดสถ้าเป็นไม่ได้อยากเจอประธานบริษัทว่ะ <gasps> อยากเจอไหมอะ นะเปลี่ยนบุคคลได้เลยนะคะอยากถ้าเป็นไปได้อยากจะโอ้หนูอยากทำงานที่ญี่ปุ่นอยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะเดคิเดบะนิฮงเดฮัตราคิไตเดสนะได้ประโยคนี้ไปเลยนะนิฮงนะคะประเทศญี่ปุ่น นิฮงตรงนี้ประเทศญี่ปุ่น อันนี้ ฮาตาราคุฮาตาราคิมัสนะเปลี่ยนเป็นรูป ไต ตัดมัสใส่ใต้ก็จะแปลว่าอยากทำงานเดะชี้สถานที่ที่เราทำงานที่นั่นนะคะนิฮงเดะฮัตราคิไตเดสถ้าหนูบอกว่าแบบนี้ก็ได้นะนิฮงเดะฮัตราคิไตเดสอยากทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็จะดูเฉยๆอะแต่ถ้าเราใส่ สำนวนนี้เด็กคีเดบะถ้าเป็นไปได้มันดูโปรขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะเด็กคีเดบะนิฮงเดะฮัตราคิไตเดสเด็กคิเรบะนิฮงเดะฮัตราคิไตเดสถ้าเป็นไปได้นะคะหนูอยากทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะตกกระดานไหมเอ่ยเกือบตกกระดานนะคะ ประโยคนี้จะต่างกับตัวอย่าง3อันข้างบนนะอันเนี้ยจะไม่ใช้ใต้ละ บอกคนอื่นอันเนี้ยเอาเรื่องที่ตัวเองอยากทำไปบอก คนอื่นว่าถ้าเป็นไปได้ฉันอยากนู่นฉันอยากนี่ใช่ปะแต่ประโยคนี้เป็นการใช้ไวยากรณ์เตกุดาไซกรุณาถ้าเป็นไปได้กรุณาใช่ไหมอันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันวิธีก็คือเราต้องทำกริยานั้นให้เป็นรูปเตะนะคะรูปเตะจะยากกว่านะคะแล้วก็บวกกับไวยากรณ์ กุดาไซตรงนี้ก็คือเรนลัคุ เรนลัคุแปลว่าติดต่อนะคะ มองครบไหมอ่ะเล่นลัคุเล่นลัคุก็คือติดต่อนะคะซึกุนี่เอามาขยายแปลว่าทันที ทันทีทันใดถ้าเป็นไปได้เนี่ยซึกุนิเรนลัคุชิเตกุดาไซเดคิเรบะすぐに連絡してくださいถ้าเป็นไปได้กรุณาติดต่อทันทีเลยนะคะมีเรื่องอื่นอีกไหมนะคะอันนี้ก็ฝากไปเป็นการบ้านให้น้องๆแต่งกันมาคนละหนึ่งประโยคเอาเรื่องจริงของตัวเองก็ได้นะคะเวลาที่พูดคุยกับคนญี่ปุ่นจะได้นำไปใช้ได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้เซก็ไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปมาตาไลชื่อสวัสดีค่ะ